แบบหน้าจอ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะวันนี้ก็มีพี่ไก่นะคะพี่ไก่พี่ตาโค้ชพี่ไก่ค่ะ มีพี่รัฐคุณอานแล้วก็น้องบิ๊กนะคะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai Fah Talk ครั้งที่สามค่ะวันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะวันนี้เราเตรียมกระเป๋าสตางค์มาด้วยนะคะค่ะยังไม่ได้นำมากระเป๋าสตางค์ค่ะ วันนี้เราจะคุยถึงนิสัยการโค้ช ตอบโจทย์กระเป๋าตังค์ค่ะกระเป๋าตังค์เราจะใช้นิสัยการโค้ชให้กระเป๋าตังค์เรามั่งคั่งร่ำรวยขึ้นได้อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จัดโดยไทยฟ้า Academy นะคะ by โค้ชวาค่ะก็จะมี พี่รัชนีนะคะมาเป็น นะคะสักครู่ไปไหนแล้ว สไลด์สไลด์โอเคค่ะนี่ก็เป็นโปสเตอร์นะคะขอขอบคุณคุณอันนะคะที่เป็นผู้สร้างสรรค์โปสเตอร์ให้เราเป็นครั้งแรกค่ะรุ่นที่สามนะคะ Thai Fah Talk ครั้งที่สามเราก็มีโปสเตอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ไปค่ะไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะคะคลิกไม่ไป โอเคค่ะก็ขอขอบคุณผู้รับที่ยิ่งใหญ่ของเรานะคะวันนี้ก็มีผู้รับที่ยิ่งใหญ่คือโค้ชพี่ไก่พี่ตานะคะ ก็มี คุณน้องบิ๊กนพดลนะคะเป็นผู้รับที่ยิ่งใหญ่แล้วก็จะมีหลายๆท่านทยอยตามเข้ามานะคะหมอพี่เทพค่ะสวัสดีค่ะหมอพี่เทพนะคะ <laughs> ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะพี่ว่าก็ขอดูโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะก็จะเห็นหน้าแต่ละท่านด้วยค่ะหมอ หมอพี่เทพนะคะโอเคค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะผู้รับที่ยิ่งใหญ่ของเราทยอยกันเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้ก็เวลาประมาณยี่สิบนะคะสามสิบนาทีค่ะ นะคะท่านใด เปลี่ยนชื่อด้วยคุณรัตดาปูใช่ไหมคะยินดีค่ะเป็นเพื่อนกับพี่รัชนีหรือเปล่าคะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่รัตดานะคะขออนุญาตเรียกพี่รัตดาหรือพี่ปูได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคมีดอกไม้น่าจะเป็นสมาชิกเดียวกับพี่รัชนี <laughs> มีดอกไม้เหลืองๆขอบคุณค่ะวันนี้เราขอขอบคุณผู้รับที่ยิ่งใหญ่นะคะและขอขอบใจค่ะขอขอบใจผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อนะคะก็มี พี่ รัชนีนะคะพี่รัชนีชูชมงามค่ะเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อในครั้งที่สามของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อที่เป็น เป็นเรียกว่าเป็น สามรัตนมารดานะคะของไทยฟ้า Life Coaching นะคะที่เรียน Life Coaching กับพี่วารุ่นล่าสุดเนี่ยนะคะรุ่นที่สองนะก็คือคุณอันทิติรัตน์ค่ะที่เป็นผู้เอื้อเฟื้อในการทำโปสเตอร์ให้เราครั้งนี้จึงมีโปสเตอร์ที่นำไปออกหน้าออกตาสื่อสารได้นะคะอ่าขอบคุณมากแล้วก็ขอบใจผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อคือตัวเองนะคะโค้ชพี่วาเองก็เป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อที่จัด ได้เริ่มสร้างสรรค์นะคะจัด Thai Fah Talk ขึ้นมาได้ในเมื่อ ต่างประเทศเขามี TED Talk ได้ทำไมประเทศไทยจะมี Thai Fah Talk ไม่ได้นะคะเราก็จัดได้ค่ะจัดเองสอนเองดูเองชมเองนะคะแล้วก็มีเพื่อนใหม่เข้ามาเรื่อยๆขอขอบคุณพี่รัตดาปูนะคะที่เข้ามา ร่วมสมัครมาร่วมเรียนรู้นะคะ กับ Thai Fah Talk ด้วยกันในวันนี้วันนี้ก็ตื่นเต้นนะมีมีสมาชิกใหม่เข้ามาขออนุญาตอัดวิดีโอไปด้วยนะคะอ่าโอเคค่ะ
ลุกมาไม่มี
พี่รัตดาบอกขออนุญาตปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะคะได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้โอกาส โอกาสแนะนำตัวกันทีนี้เวลามันก็จะหมดอีกแล้วนะคะ <laughs> เวลาสู่มันแรกงั้นเดี๋ยวเรามา
ไม่มีก็มีครับก็มีมีนะ
เตรียมตัวนะคะมาเตรียมผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายกัน
เห็นตอนเที่ยงยิ่งใหญ่เลยอ่ะ
โอเคทุกท่านปิดปิดไมค์ก่อนนะคะขออนุญาตมิวเสียงนะคะ มิวเสียงทุกท่านก่อนนะคะเพื่อเราจะได้อยู่ ในกระบวนการด้วยกันอย่าง เรียบร้อยค่ะมิวออนะคะ ค่ะ เรามาสานไมตรีกันนะคะเสียงออกไหมคะ
ประกอบที่ก่อเกิดขึ้นมาเป็นตัวฉัน ฉันรักชีวิตที่แสนมหัศจรรย์ของ
ท่านได้ยินเสียงไหมคะ
ฉันรักตัวเองที่คิดถึง
อ่า เรามาบอกรักตัวเองกันนะคะเชิญชวนบอกรักตัวเองกันค่ะ
ฉันรักทุกๆส่วนประกอบที่ก่อเกิดขึ้นมาเป็นตัวฉัน
หลับตานะคะหลับตาหายใจเข้าลึกๆหายใจยาว
ฉันรักชีวิต
เบา
แสน
เบาไปนิดนึงค่ะเพิ่มเสียง
ๆเสียงเข้าเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อนี่สุดแล้วนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ฉันรักตัวเองที่คิดถึงแต่สิ่งที่ดี งาม
ได้ไหมคะ นะคะ เดี๋ยวนะคะสักครู่ค่ะไปเปิดเสียงก่อน วอลลุ่ม อ๋อขอโทษที PowerPoint อ่ะลองดูนะคะมันจะดังไปไหม <laughs> ทำไมนะคะ
ฉันรักทุกๆส่วนประกอบที่ก่อเกิดขึ้นมาเป็นตัวฉัน
อ่าดีขึ้นไหมคะ อ่า
ได้ยินแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันรักชีวิตที่แสนมหัศจรรย์ของฉัน
เชิญทุกคนนะคะเรามาสานไมตรีด้วยการรักตัวเองก่อนค่ะ
ฉันรักตัวเองที่คิดถึงแต่สิ่งที่ดีงาม
นะคะ
และเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์
หลับตาค่ะหลับตาเบาๆ
ฉันรักตัวเองที่มีจิตใต้สำนึกที่แสนวิเศษ มหัศจรรย์ และทรงพลัง วันนี้ฉันจะขอบอกรักตัวเอง ฉันรักเธอ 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 ฉันรักเธออย่างที่สุด ฉันรักและชื่นชมในตัวเอง ในความกล้าหาญที่ลงมือทำในสิ่งต่างๆ ฉันขอสัญญาว่า ฉันจะบอกรักตัวเองทุกวัน ด้วยความใส่ใจ ฉันรักเธอ เธอยอดเยี่ยมที่สุดในโลกใบนี้ เธอคือคนเดียวที่รักฉันมากที่สุด และเคียงข้างฉันตลอดเวลา เธอมีคุณค่า เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ฉันขอบคุณเธอที่นำความสุขมาให้ฉันเสมอ ฉันขอบคุณเธอที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้กับฉัน ฉันรักเธอ เธอยอดเยี่ยม เธอสุดยอด เธอทำได้ เธอทำได้ทุกสิ่งที่เธอต้องการ เธอขยัน เธอมุ่งมั่น เธอแข็งแรง เธอเป็นแสงสว่าง ให้กับตัวเองและผู้คนบนโลกใบนี้ เธอเคียงข้างฉันตลอดมา ฉันซาบซึ้งมาก ฉันรักเธอมาก รักมาก รักมากที่สุด เธอสวยงาม เธอโดดเด่น เธอมีความมั่นใจ เธอคู่ควรกับความร่ำรวย เธอคู่ควรกับการเป็นเศรษฐี เธอคู่ควรกับทุกสิ่ง ที่เธอต้องการบนโลกใบนี้ ฉันรักเธอ ฉันขอขอบคุณเธอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆยาวนะคะ
ฉันรักทุกๆส่วนประกอบที่ก่อเกิดขึ้นมาเป็นตัวฉัน
แล้วก็ใช้มือนะคะ กอดค่ะ บอกรักตัวเองพร้อมกับยิ้มไปด้วยค่ะ
ฉันรักชีวิตที่แสนมหัศจรรย์ของฉัน ฉันรักตัวเองที่คิดถึงแต่สิ่งที่ดีงาม และเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ ฉันรักตัวเองที่มีจิตใต้สำนึกที่แสนวิเศษ มหัศจรรย์ และทรงพลัง วันนี้ฉันจะขอบอกรักตัวเอง ฉันรักเธอ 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 ฉันรักเธออย่างที่สุด ฉันรักและชื่นชมในตัวเอง ในความกล้าหาญที่ลงมือทำในสิ่งต่างๆ ฉันขอสัญญาว่า ฉันจะบอกรักตัวเองทุกวัน ด้วยความใส่ใจ ฉันรักเธอ เธอยอดเยี่ยมที่สุดในโลกใบนี้ เธอคือคน ที่รักฉันมากที่สุด และเคียงข้างฉันตลอดเวลา เธอมีคุณค่า เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ฉันขอบคุณเธอที่นำความสุขมาให้ฉันเสมอ ฉันขอบคุณเธอที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้กับฉัน ฉันรักเธอ เธอยอดเยี่ยม เธอสุดยอด เธอทำได้ เธอทำได้ทุกสิ่งที่เธอต้องการ เธอขยัน เธอมุ่งมั่น เธอแข็งแรง
ค่ะ
เธอเป็นแสงสว่าง
ขอทุกท่านค่อยๆนะคะ ค่อยๆ
ให้กับตัวเอง
กับ กับพริบตานะคะ
และผู้คนบนโลกใบนี้
หายใจเข้าลึกๆหายใจยาวสักสามรอบนะคะ
เธอเคียงข้างฉันตลอดมา
พร้อมกับรอยยิ้มค่ะ
ฉันซาบซึ้งมาก
ค่อยๆลืมตานะคะส่งยิ้มค่ะส่งยิ้มให้พวกเราผ่านกล้องนะคะ
ฉันรักเธอมาก รักมาก รักมากที่สุด เธอสวยงาม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เธอโดดเด่น เธอมีความมั่นใจ เธอคู่ควรกับความร่ำรวย
สวัสดีค่ะ ผู้ควร
ข้างฉันตลอดมา
ขอบคุณนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็เข้าสู่ Thai Fah Talk ครั้งที่สามนะคะ นิสัยการโค้ชตอบโจทย์กระเป๋าตังเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ก่อนจะเข้า หัวข้อนะคะ ขอทดสอบเสียงกันนิดนึงค่ะ อยากฟังเสียงแต่ละท่านนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ค่ะ ท่านใดพร้อมที่จะเช็คอินนะคะ บอกความรู้สึกนิดนึงค่ะ วันนี้ รู้สึกอย่างไรค่ะ เชิญพี่โค้ชพี่ไก่ค่ะโค้ชพี่ไก่ค่ะ
รู้สึกผ่อนคลายค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ไก่มีอะไรจะเสริมอีกไหม
ก็รู้สึกยินดีที่ได้มาในวันนี้นะคะ และได้รู้จักคน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ได้แชร์กันค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ เชิญพี่รัตดาหรือพี่ปูนะคะสมาชิกใหม่ของเราค่ะ พี่รัตดาสะดวกไหมคะ คุณอันก่อนอ่ะคุณอันกันเลยค่ะคุณอันก่อนก็ได้ค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็ รู้สึกมีความหวัง <laughs> รู้สึกมีความหวังกับหลายๆหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ แล้วก็ เอ่ออดไม่ได้ที่จะต้องเข้ามาฟังพี่วา เพราะว่าทุกครั้งที่เข้ามาก็จะรู้สึกว่าตัวเองอะได้ได้อะไรเอ่อกลับไปทุกครั้งก็เลย เอ่อต้องจัดเวลา แต่วันนี้ก็มาช้านิดนึงก็ต้องขอขออภัยด้วยค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาพบทุกคนเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอันนะคะทำโปสเตอร์ให้เราวันนี้ก็ได้มีสมาชิกใหม่มาเพิ่มด้วยถ้าพี่รัตดาหรือพี่ปูสะดวกก็เชิญนะคะน้องบิ๊กค่ะน้องบิ๊ก
สวัสดีครับโอ้ขอโทษนะครับที่ฟังนี่ผมผมคือผมมันจะไปหามันไปให้ให้อย่างนี้เขาคือจะบอกว่า ผมเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออดีนะครับได้ รู้จากคนเลยอ่ะทั้งที่ทำไมอาจจะไม่คือทำไมอาจจะแบบไม่รู้จักแต่ผมก็รู้จักแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้เออถือว่าดีมากๆเลยครับ ถือว่าถือว่าได้
ค่ะ
รู้ร่วมกันเนาะ
ขอบคุณครับน้องบิ๊กเอากระเป๋าตังค์มาด้วยนะ